สวัสดีครับอาจารย์ นางสาวรัญชิดา ลิ่มท่อง รหัสนักศึกษา 6212403002218 คณะการจัดการทั่วไป สาขาบริหารธุรกิจ ชั้นปีที่ 2 ครับ จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานเจ้าชายโกมินทร์ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ตำนานเจ้าชายโกมินทร์นะครับ เมืองกุสินครทรงปกครองด้วยพระราชาโกสุธรรม และมเหสีชวีวัน ทรงมีพระโอรสด้วยกันทั้งสามพระองค์ โกเมศองค์โต โกมลองค์รอง และโกมินทร์องค์เล็ก แต่โกมินทร์เป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด จึงทำให้มีพระปรีชาความสามารถเก่งกล้าเกินพี่ชายทั้งสองพระองค์ ราชาโกสุธรรมเก่งการปกครองอ่อนแอเรื่องการรบ ทำให้ต้องก้มหัวบูชาพญานาคราชกระโตหน พญานาคราชกระโตหนมีพระโอรสอัคคีเป็นคนที่เลวอำมหิตมากกว่าผู้เป็นบิดา อัคคีและนันทิทหารคนสนิทขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์ แต่อยากสำแดงฤทธิเดชาของพญานาคราชให้มนุษย์ได้เห็น ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก พายุและมัสกาเป็นเพื่อนเล่นของเจ้าชายโกมินทร์ลูกชายอำมาตย์อภิมาน พายุจะคอยกลั่นแกล้งและอิจฉาเจ้าชายมาตลอดครับ ต่างจากมัสกาคนเป็นน้องที่คอยซื่อสัตย์และหวังดีกับเจ้าชายโกมินทร์มาตลอด อำมาตย์อภิมานคอยสั่งสอนให้พายุแกล้งอิจฉาต้องเป็นใหญ่กว่าพระโอรสให้ได้ ทำให้พระโอรสโกมินทร์โดนพระราชาดุทำโทษมาตลอด เป็นเพราะว่าพระโอรสได้แพรแดงของวิเศษมาจากพระดาบสสุเมธอาจารย์ของพระราชา อำมาตย์อภิมานไปขอของวิเศษจากพระดาบสสุเมธแต่กลับไม่ได้ พระดาบสสุเมธบอกว่าจะแข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ เป็นเหตุทำให้อำมาตย์อภิมานคิดแค้นพระโอรสโกมินทร์เป็นอย่างมาก คิดว่าลูกทั้งสองก็สู้พระโอรสโกมินทร์ได้ จึงคอยบอกพระราชาให้พระโอรสโกเมศและพระโอรสโกมลไปเรียนวิชาต่อสู้กับพระดาบสในป่า เพื่อให้สามพี่น้องได้อยู่ห่างกัน เพื่อไม่ให้มีใครปกป้องพระโอรสโกมินทร์ได้ พายุไปเล่นนอกวังกับพระโอรสโกมินทร์และมัสกา และได้ไปโอหังกับอัคคีที่ขึ้นมาเล่นเมืองมนุษย์ อัคคีไม่เชื่อว่าจะมีใครปราบพญานาคราชได้ พายุคอยยุให้พระโอรสโกมินทร์จัดการกับอัคคี พระโอรสโกมินทร์สู้กับอัคคี แต่โดนอัคคีกลายร่างเป็นพญานาคราชเข้ารัดที่ร่างกาย แต่พายุเห็นบอกว่าพระโอรสโกมินทร์ตายแน่ เหมือนพายุทำท่าสะใจ มัสกาเห็นท่าไม่ดี จึงขว้างหอกไปโดนร่างพญานาคราช ทำให้อัคคีบาดเจ็บ จึงจำเป็นที่ต้องปล่อยพระโอรสโกมินทร์ อัคคีหนีไปที่แม่น้ำที่มีจระเข้น้อยนักกะและผู้ทรงศีลแม่นักกะอยู่ พระโอรสโกมินทร์ได้ตามไปที่อัคคีอยู่ นักกะถามอัคคีมากจนอัคคีรำคาญ ได้พ่นพิษไฟใส่นักกะ นักกะกลับเข้าไปในถ้ำและตายต่อหน้าผู้เป็นแม่ ผู้ทรงศีลขึ้นมาถามอัคคีทำไมต้องฆ่าลูกเรา อัคคีไม่ฟังพ่นไฟฆ่าผู้ทรงศีลตายอีกคน ก่อนผู้ทรงศีลจะตาย ได้มอบของวิเศษสองสิ่งให้พระโอรสโกมินทร์ กำไลหยกกับกงจักร ทำให้พระโอรสโกมินทร์โกรธมาก ได้ขว้างกำไลหยกใส่อัคคี ทำให้อัคคีพ่ายแพ้ พระโอรสโกมินทร์ยังมีความเมตตาอยู่ ถามอัคคียอมแพ้ไหม แต่อัคคีไม่ยอม จึงทำให้อัคคีตาย พระโอรสโกมินทร์ได้ตัดขนกของอัคคีให้ผู้เป็นแม่ดู นันทินำร่างอัคคีกลับเมืองบาดาล เป็นเหตุทำให้กโตโหนโกรธมาก พญานาคทุกตนได้บุกเมืองกุสินคร และหวังจะเอาชีวิตพระโอรสโกมินทร์ กโตโหนได้ขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์โดยใช้เวลาแค่ธูปดอกเดียว หากกโตโหนยังไม่ลงมาให้ฆ่าทุกคน แต่พระโอรสโกมินทร์ได้หนีขึ้นไปจัดการกโตโหน ก่อนกโตโหนจะถึงชั้นพระอินทร์ กโตโหนกลับพ่ายแพ้ให้พระโอรสโกมินทร์ และได้ให้สัญญากับพระราชาโกสุธรรมว่าจะไม่ขึ้นมาละลานเมืองมนุษย์อีก แต่มัสกาได้ตายด้วยฝีมือนันทะ ทหารของกโตโหนทำให้พระโอรสโกมินทร์เสียใจเป็นอย่างมาก นิลจักรโอรสราชาทศวินแห่งนันทนครได้เยี่ยมเยียนกุสินคร แต่นิลจักรไม่เชื่อว่าจะมีใครเก่งกว่าตนเอง จึงได้ประลองดาบกับพระโอรสโกมินทร์แต่ได้พ่ายแพ้และได้ทำร้ายยุวันดาหลานสาวพระนม พระโอรสโกมินทร์ได้ชกหน้านิลจักรเป็นเหตุทำให้ราชาทศวินโกรธมาก องค์หญิงธนูทองธิดาราชาธนูวงศ์แห่งคีรีวงศ์ได้ใช้แหวนพิรอดของวิเศษจากพระบิดาหายตัวไปเที่ยวทะเลแถวกุสินคร นันทะพญานาคได้ขึ้นมารังแกเงือก พระโอรสโกมินทร์อยู่ตรงนั้นพอดี ได้เข้าไปช่วยจัดการกับนันทะ นันทะโกรธแค้นมาก ได้ไปฟ้องกโตโหนว่าต่อไปจะไม่มีใครเกรงกลัวพญานาคราชแล้ว ขนาดกโตโหนยังต้องก้มหัวแทบเท้ามนุษย์ เป็นเหตุทำให้นาคีนาโคพี่ชายของกโตโหนไม่พอใจอย่างมาก จึงได้นำเรื่องไปบอกนาคาพี่ชายคนโต แต่นาคากลับไม่เห็นด้วยที่จะบุกไปเอาชีวิตพระโอรสโกมินทร์อีกครั้ง ยุวันดาหลานสาวพระนมได้จมน้ำเสียชีวิต เป็นเหตุทำให้มัสกาเข้ามาอยู่ในร่างยุวันดา พระโอรสโกมินทร์ได้ชวนมัสกาไปห้องพระแสงศร พระอินทร์ได้ลงมอบพระแสงศรธนูให้พระพันปีที่ต้องมีคนยกถึง 1,000 คน ไม่เคยมีใครยกได้นอกจากพระพันปี แต่พระโอรสโกมินทร์กลับยกได้ด้วยมือข้างเดียว และได้แผงพระศรออกไปหวังให้โดนแค่ผลไม้ แต่กลับโดนกลางอกของลูกศิษย์ผู้ทรงศีลถึงแก่ชีวิต ผู้ทรงศีลโกรธมาก ให้พระราชานำตัวพระโอรสโกมินทร์ไปให้ในป่า ระหว่างการเจรจาผู้ทรงศีลกับพระราชา อำมาตย์อภิมานและหมื่นทะลวงได้พูดยุให้ศิษย์พี่ของท่านผู้ทรงศีลโกรธคิดฆ่าพระโรสโกมินทร์ แต่ด้วยพระโรสโกมินทร์กลับต้องสู้ เผลอเอาจริงทำให้ศิษย์ต้องตาย ผู้ทรงศีลกับพระราชาโกสุธรรมออกมาเห็นพอดี ผู้ทรงศีลพิโรธมาก อำมาตย์อภิมานพูดยุพระราชาว่าพระโอรสโกมินทร์จะฆ่าทุกคน พระราชาได้หนีกลับ และพระโอรสโกมินทร์ได้จัดการกับอำมาตย์อภิมาน แต่สุดท้ายก็ปล่อยไป หมื่นทะลวงปล่อยให้อำมาตย์อภิมานโดนเสือกัดตาย อำมาตย์อภิมาตพี่ชายอำมาตย์อภิมานได้ข่าวเรื่องน้องชายรีบกลับมากุสินคร เพื่อเข้าเฝ้าพระราชาโกสุธรรม ว่าไม่มีเวลาเลี้ยงหลาน จะให้พาไปชายแดนก็กลัวจะลำบาก พระราชาโกสุธรรมคิดว่าพระโอรสโกมินทร์เป็นคนฆ่าอำมาตย์อภิมานจึงรู้สึกผิดแทนลูก จึงรับพายุเป็นลูกบุญธรรม อำมาตย์อภิมานได้มาหามัสกา ได้บอกความจริงทั้งหมด ได้ฝากให้มัสกาคอยเตือนพายุไม่ให้ทำผิดไปมากกว่านี้ กโตหน นาคี และนาโคได้บุกมวลมนุษย์ เพื่อให้นำตัวพระโรสโกมินทร์มาให้ พระโอรสโกมินทร์ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อบ้านเมือง แต่ขอตายด้วยน้ำมือตัวเอง ได้ใช้มีดแทงและควักหัวใจออกมา ก่อนตายได้สั่งพระมารดาให้สร้างศาลและหุ่นเท่าตัวจริงไว้ อีก300 วัน พระโอรสโกมินทร์จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง กโตหน นาคี และนาโค ได้หัวใจพระโอรสโกมินทร์ไป แล้วได้ทำพิธีชุบชีวิตให้อัคคี แต่นาคากลับเห็นอนาคตของอัคคีจะสังหารหลานตัวเอง จึงได้ทะเลาะกับกโตหน ศาลของพระโอรสโกมินทร์ได้ช่วยเหลือชาวบ้านมากมาย แต่อำมาตย์อภิมาตซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอนันตการศัตรูดาบสสุเมธส่งกุมารดำไปคอยจัดการกับพระโอรสโกมินทร์ พระโอรสโกมินทร์ได้หนีไปหาดาบสสุเมธ ดาบสสุเมธได้จัดการกุมารดำกลับไป ดาบสสุเมธได้ทำพิธีชุบชีวิตพระโอรสโกมินทร์ด้วยไฟทองแดง ร่างกายของพระโอรสโกมินทร์จะคงกระพันดั่งทองแดง พระโอรสโกมินทร์ได้ชวนพระโอรสโกเมธและพระโอรสโกมลบุกเมืองบาดาลเพื่อตัดไฟตั้งแต่ต้นลมศึกระหว่างนาคกับมนุษย์ พระโอรสโกมินทร์เป็นฝ่ายชนะได้แต่งตั้งให้นันทิเป็นพระราชาแทนกโตหน กโตหนโดนพญาครุฑจับไป สามพี่น้องได้เดินทางไปเรื่อยๆ จนไปถึงอุตรนครที่มีสงครามระหว่างโจรกับพระราชา แต่พระราชาไม่มีพระโอรส พระธิดาจึงอาสาไปรบ พระโอรสโกเมธและพระโอรสโกมล พระโอรสโกมินทร์ได้ผ่านเข้าไปช่วยรบทำให้พยัคฆาคนน้องเสียชีวิต พยัคคีคนพี่หนีไปหาพระราชาธนุวงศ์ที่เป็นสหายเก่ากัน และได้หลบอยู่ที่คีรีวงศ์หวังให้คีรีวงศ์แก้แค้นให้ พระราชาอุตรนครทรงดีใจที่ได้รับชัยชนะกลับมา และพระธิดาทรงปลอดภัย และได้ยกพระธิดาให้พระรถโกเมศและพระรถโกมล พระรถโกมินไม่อยากให้พี่ทั้งสองไม่สบายใจ จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปเรื่อยๆ จนไปพบหัวหมูกระโจน ทหารคนสนิทบอกว่าตอนนี้อำมาตย์อภิมาตได้ใช้กุมารดำควบคุมพระราชาโกสุธรรมไว้ และคุมกองกำลังทหารทั้งหมดไว้เอง พระรถโกมินเดินทางไปถึงเมืองคีรีวงศ์ได้สังหารพยัคคี แต่โดนพระราชาธนูวงศ์จับตัวได้และนำไปขังคุกไว้ ธนูทองมาช่วยให้พระรถโกมินหนีไปได้ แต่ได้ยึดกำไลหยกไว้ เพราะไม่มีใครหยิบกำไลหยกได้นอกจากพระธิดาธนูทอง ระหว่างทางที่พระรถโกมินกับอุตรนคร พระรถธนุกฎโอรสของราชาธนุวงศ์ได้นำทหารไปทำศึกกับอุตรนคร พระรถโกเมศและพระรถโกมลโดนลูกธนูกฎจึงทำให้เป็นเจ้าชายนิทรา ถ้าไม่มียามารักษาภายใน3 วันจะตาย พระรถโกมินไปหาพระดาบสสุเมธท่านได้ให้ว่านวิเศษมา2 ชนิด รักษากับทำลาย นำมารักษาพระรถโกเมศและพระรถโกมลได้ทันเวลา ทันทีที่พระรถโกเมศและพระรถโกมลฟื้น พระรถโกมินได้เดินทางต่อหัวหมูขมางของอุตรนครเป็นญาติของหัวหมูขโจรได้ขอติดตามไปด้วย พระรถโกมินอยู่ในป่ามา15 ปี พระธิดาธนูทองตอนโตได้เข้ามาเที่ยวป่ากับพระรถธนูกฎที่เป็นพี่ชาย ได้เจอกับพระรถโกมิน พระรถธนูกฎได้สู้กับพระรถโกมิน พระธิดาธนูทองได้ช่วยพระรถโกมินหนีไป อัคคีได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่อัคคีอยากครอบครองเมืองบาดาลทั้งหมด อัคคีได้สังหารนาคาที่เป็นลุงเพื่อชิงตำรา อัคคีสังหารนาโคเพื่อชิงตำราที่ได้จากนาคา และได้กลับมายึดบัลลังก์คืนจากนันทิ อัคคีจะสังหารนันทิ แต่จันตีคนรักของนันทิยอมตายแทน นันทิหนีขึ้นมาเมืองมนุษย์ อัคคีตามล่าบนเมืองมนุษย์ และได้เจอกับพระรถโกมิน พระรถโกมินได้ช่วยนันทิไว้ และพาไปอยู่กับพระดาบสสุเมธ อัคคีได้ขึ้นไปบนกุสินคร อำมาตย์อภิมาตและพายุได้ก้มหัวและบูชา พระราชาธนุวงศ์ได้ตั้งค่าหัวพระรถโกมินกับพระรถเนียจักรไว้ว่า หากตัดหัวได้จะยอมให้อภิเษกสมรสกับพระธิดาธนูทอง แต่พระรถโกมินได้ตัดหัวพระราชาทศวินได้ก่อน พระรถนิลจักรหนีไปเจอกับพายุที่กำลังฝึกวิชาอยู่ จึงได้เป็นสหายกัน และพากันกลับไปปกครองกุสินคร อำมาตย์พิมาตคิดจะแต่งตั้งตัวเองเป็นพระราชา แต่พายุกลับไม่ยอม คิดจะต่อต้านลุงตัวเอง เป็นเหตุให้เกิดสงครามกลางเมือง และพระรถนิลจักรได้ฆ่าลุงพายุตายและหมื่นทะลวงตาย อัคคีได้ขึ้นมาจับตัวพระราชาโกสุธรรมไปเมืองบาดาลเพื่อล่อให้พระรถโกมินไปฆ่า พระรถโกมินทร์ ได้ทำสงครามกลางเมืองกับพายุและนิลจักร พระรถโกมินทร์เป็นฝ่ายชนะและได้บัลลังก์กลับคืนมา พระธิดาธนูทองได้ให้กำไลหยกคืนพระรถโกมินทร์ พระรถโกเมศ พระรถโกมล และพระรถโกมินทร์และมัสกาได้ลงไปเมืองบาดาล เพื่อช่วยเหลือผู้เป็นบิดา พระรถโกมินทร์สามารถช่วยเหลือพระราชาโกสุธรรมได้ นันทะถูกกำไลหยกของพระรถโกมินทร์และโดนมัสกาฆ่าตายเหมือนที่เคยฆ่ามัสกาไว้ อัคคีหนีรอดไปได้ นันทิได้กลับมาปกครองเมืองบาดาลอีกครั้ง พายุและพระรถนิลจักรหนีไปอยู่เมืองคีรีวงศ์และได้จับตัวพระราชาธนุวงศ์และพระมเหสีของเมืองคีรีวงศ์ไว้ และได้บอกพระรถธนุกฎให้นำตัวพระธิดาธนูทองกลับมาไม่งั้นจะฆ่าทั้งสองพระองค์ทิ้งเสีย พระรถโกมินทร์ได้ตามมาช่วยพระธิดาธนูทอง แต่กลับโดนจับไปขังคุก และโดนพายุกับพระรถนิลจักรซ้อมจนปางตาย แต่สุดท้ายพระรถโกมินทร์รวบรวมพลังทั้งหมด ดึงโซ่หลุดออกจนได้ และได้ช่วยเหลือทุกคน และได้สังหารพายุกับพระรถนิลจักรจนตาย ดาบสสุเมธได้มาช่วยพระรถโกมินทร์สู้กับอนันตการ จนสังหารอนันตการได้ สุดท้ายพระราชาธนุวงศ์ยกธนูทองให้พระรถโกมินทร์ทุกคนได้ไปเที่ยวทะเลกัน แต่อัคคีกลับขึ้นมาอาละวาดอีกครั้ง อัคคีขอสู้กับพระรถโกมินทร์และทุกคนมีข้อแม้ว่าพระรถโกมินทร์ต้องทิ้งกำไลหยกไม่งั้นทุกคนตาย อัคคีพ่นไฟใส่พระรถโกมินทร์มัสกาได้เข้ามาปกป้องพระรถโกมินทร์มัสกาได้ตายอีกครั้ง พระรถโกมินทร์ใช้ธนูกฎและน้ำยาของดาบสสุเมธคือน้ำยาทำลายใส่อัคคี สุดท้ายอัคคีโดนสังหารจนตาย พระรถโกมินทร์กับพระธิดาธนูทองได้ครองรักกันตลอดไป